ตรวจสอบการเคลื่อนไหวในเชิงเทคนิคของตลาดทุนที่เราสนใจอยู่ในทุกๆวันแน่นอนการเคลื่อนไหวมันเยอะมากๆเลย อย่าง Volume Radar เราก็จะเห็นจริงเลยว่ามี Volume เกิดขึ้น มีคนที่สนใจเกิดขึ้นมากๆ ที่สำคัญคือมันติดไปกับเราได้ทุกที่ เสิร์ฟให้ถึงมือคุณเลย โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องหยิบหนังสือเปิดเทียบกับกราฟ เอาคอมแบกไปทุกที่ เราสามารถที่จะรับรู้ได้ทันทีว่าตอนนี้การเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมีอะไร ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับ Max จาก Stock Radar นะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้เราจะพามารู้จักกับ Radar อีกประเภทหนึ่ง เรียกว่า Technical Radar นะครับ เราจะพามาเที่ยวอีกโลกฝั่งหนึ่งก็คือปกติเราจะได้ยินว่าเราคัดของคัดหุ้นเนี่ยคัดจาก Fundamental แต่ถ้าเราเลือกจังหวะในการเข้า เราจะเลือกจาก Technical เข้ามาที่เมนู Stock Radar นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม Technical นะครับ ตัว Technical เนี่ยพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามีทั้ง Bollinger Band มี Volume มี Crossover มี อาร์ เอส ไอ Candle Pattern หรือว่า Stochastic อะไรจะบอกเราได้ดีไปกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง พฤติกรรมที่เกิดขึ้นจริงของตลาด ก็คือ Volume Radar นะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยในตัว Volume Radar นะครับ Radar ของ Volume วันนี้ที่จะพามารู้จักกันนะครับ ก็คือ Rising Volume นะครับ ก็คือ Rising ก็คือแปลว่าการเพิ่มขึ้นนั่นเอง ก็คือการปีนขึ้นของ Volume ก็คือมีปริมาณการซื้อขายมากขึ้นใน สาม วันทำการติดต่อกัน อันนี้ก็คือ Top Selling ตอนนี้ของตลาดหุ้นบ้านเรา อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจของ Rising Volume นะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ High Volume Gainer นะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของการที่มี Volume เพิ่มขึ้น แล้วก็ราคาเพิ่มขึ้น เป็นมาเป็นคู่เป็นเซตเลยครับ กับตัว Low Volume Gainer ก็คือ Volume ไม่มีแต่ราคาเพิ่ม เอ๊ะ มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ทำไมคนถึงนั่งทับของตัวเองไว้ ทำไมไม่มีการปล่อยของออกมา แต่แต่คนทุกคนยังอยากได้มันอยู่นะครับ แล้วก็เป็นคู่เซตแบบเดียวกันที่จะเหมือนส่องกระจกมาเลย ก็คือเป็น High Volume Loser แล้วก็ Low Volume Loser ก็คือตามชื่อเลยครับ ก็คือ High ก็คือ Volume เยอะ Low ก็คือ Volume น้อย Loser ก็คือแน่นอนราคาลดลง แล้วก็ Gainer ราคาเพิ่มขึ้น ตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีการปรับใช้อย่างเหมาะสม ก็จะรู้จักกับตัว Radar ที่เป็นฝั่ง Technical ได้ได้อย่างมากขึ้น แน่นอนถ้าพูดถึง Technical จะข้ามตัวนี้ไปไม่ได้ ก็คือเรื่องของ Candle Pattern Radar ปกติเนี่ยเวลาเราเรียนเทคนิคเบื้องต้น เราก็จะต้องไปดูว่าหน้าตาแบบนี้เทียบในหนังสือแล้วดูในกราฟว่าอันนี้เรียกว่า Hammer เรียกว่า Hangman เรียกว่า Morning Star นะครับ แต่ทาง Smart Advisor เตรียมมาให้ทุกคนเรียบร้อยแล้ว ก็คือไม่ต้องไปดูเลยว่า Pattern หน้าตาเป็นยังไง เพียงแต่รู้ว่า ตอนนี้ในตลาดหุ้นมี Shooting Star อยู่ สิบห้า ตัว มี Morning Star อยู่ ศูนย์ ตัว ในการอัปเดตเนี่ยอัปเดตทุกๆวัน อันนี้แหละครับที่เป็นเครื่องมือที่ติดเรดาร์ให้กับการลงทุนของทุกคน แล้วก็หวังว่าเครื่องมือต่างๆเหล่านี้เป็นเครื่องมือที่ให้ทุกคนเอาไปประยุกต์ใช้ได้ดีขึ้น พร้อมที่จะหาเพชรที่ซ่อนอยู่ แล้วก็เปิดให้ทุกคนสามารถที่จะเอามาปรับแต่งปรุงแต่งได้พร้อมกัน สร้างความสำเร็จในการลงทุนให้ทุกคนได้ครับ ขอบคุณมากครับ